ในโลกที่เทคโนโลยีก้าวกระโดดครับ Humanoid เป็นหุ่นยนต์ที่กำลังก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์อย่างแท้จริง ล่าสุดกับ Digit จากบริษัท Agility Robotics สร้างความตื่นตะลึงด้วยการยืนทรงตัวได้ แม้จะถูกกระชากผมออกไปจากใต้เท้าก็ตาม และนี่คือการทดสอบที่เรียกว่า Pull the Rug ครับที่ Roof Fab ซึ่งเป็นสนามทดสอบพิเศษ สร้างจำลองสถานการณ์หุ่นยนต์ที่จะต้องฟื้นตัวจากการถูกรบกวนแบบไม่ทันตั้งตัว และเพื่อความท้าทายมากขึ้น วิศวกรได้ปิดระบบการรับรู้ภาพของ Digit ไปเลย หุ่นยนต์จึงไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่ารอบตัวกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง โดยก่อนหน้านี้หุ่นยนต์ Digit ได้รับการฝึกฝนจากแบบจำลองหรือว่า simulation หลายพันชั่วโมงครับ ผ่านเทคนิคการสอนให้มันล้มและลุกลุกและล้มล้มแล้วก็ลุกครับเป็นล้านๆครั้ง จนสามารถทรงตัวได้แม้ต้องเผชิญเหตุที่ไม่คาดฝัน ดังนั้นครับเมื่อพรมถูกดึงออกหุ่นยนต์ Digit จึงย่อตัวลึกลงไปทันที และก็ตั้งหลักใหม่ได้อย่างมั่นคง จนผู้เชี่ยวชาญเรียกสิ่งนี้ว่าพฤติกรรมเหนือมนุษย์เลยครับ และเพื่อเห็นความแตกต่างครับวิศวกรได้ทดลองกับอาสาสมัครที่เป็นคนจริงๆ ซึ่งไม่รู้ว่าพรมที่ว่าอยู่ใต้เท้าจะถูกดึงเมื่อไหร่ และแถมชวนคุยด้วยครับทำให้ไขว้เขวผลคือคนล้มเลยครับ ต้องพึ่งสายโยงนิรภัยเพื่อช่วยชีวิตเอาไว้ และแม้ว่าเวลาตอบสนองของหุ่นยนต์จะเร็วกว่าเพียงเล็กน้อย แต่ความเล็กน้อยที่ว่านี้กลายเป็นความแตกต่างทั้งหมดทั้งระหว่างการยืนและการล้มครับ โดยผู้พัฒนาก็เปิดเผยว่าเป้าหมายของเขาไม่ได้แค่เลียนแบบมนุษย์หรือสัตว์ครับ แต่เขาต้องการให้เคลื่อนไหวของหุ่นยนต์เป็นธรรมชาติด้วยหลักคณิตศาสตร์ และการฝึกฝนที่เหมาะสม หุ่นยนต์ Digit อาจเป็นตัวบ่งชี้ครับว่าในอนาคตหุ่นยนต์อาจไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วย แต่อาจเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเอาตัวรอดภายใต้สถานการณ์ที่มนุษย์ก็ยังไม่พร้อมด้วยซ้ำแล้วทุกคนล่ะครับคิดยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะครับ